คือมันสบายใจมากกว่า คือเราไม่ต้องมากังวลเรื่องค่าน้ำมันค่านู่นค่านี่เลย ก่อนหน้านี้ผมไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับแก๊สเลยไง เราก็แบบเฮ้ยมันจะดีเหรอ หรืออย่างนี้พอติดไปเราก็เข้าใจละว่าอ๋อมันดีอย่างนี้นี่เอง ก็ไป ร่วมสนุกนะครับการตอบคำถามผ่านทางเพจนะครับผม Camry ครับผม200 Go Fast ครับผมติดจากอู่แมวหมูมหาชัยครับผมคือผมก็ให้ทางเจ้าของเขาแนะนำแหละว่ารุ่นเนี้ยติดอันไหนดีครับคือเขาแนะนำมาตัวนี้ครับโอเคตัวนี้เชื่อใจครับเท่าที่ถามเพื่อนถามคนอื่นมาครับเขาก็บอกว่า AC เนี่ย มันค่อนข้างจะปัญหาน้อยสุดผมเพิ่งติดตอน180,000เองครับได้มาเกือบ3 ปีประมาณ 200,000 กว่าๆครับคิดง่ายๆเลยก็กิโลละบาทลดลงกิโลละบาทแน่นอนเลยก่อนติดแก๊สเนี่ยน่าจะประมาณ 12-13 โลลิตรประมาณ3 บาทตีไปค่าแก๊สอย่างเดียวประมาณบาท50เลยเพราะผมใส่ตัวเลขไว้คำนวณในแอปตลอดเลยตั้งแต่ติดตั้งปุ๊บผมก็จดเลยมันประหยัดกว่า 50% ด้วยซ้ำแต่ว่าอ่ะตีไปเลขกลมๆเลยประหยัดไปครึ่งหนึ่งพอใจมากก็ โอเคเลยแหละครับคือมันสบายใจมากกว่าคือเราไม่ต้องมากังวลเรื่องค่าน้ำมันค่านู่นค่านี่เลยก่อนหน้านี้ผมไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับแก๊สเลยไง เราก็แบบเฮ้ยมันจะดีเหรอหรืออย่างนี้พอติดไปเราก็เข้าใจละว่าอ๋อมันดีอย่างนี้นี่เองไม่แตกต่างคือผมเป็นคนที่ไม่ได้ใช้รอบความเร็วสูงอยู่แล้วผมจะใช้ความเร็วไม่เกินตามกฎหมายอยู่แล้วตอนที่ติดตั้งที่มหาชัยที่แมวหมู เขาก็เอารถขึ้นไดโน่ก่อนรถผมมันวัดลงล้อลงพื้นได้น้ำมันมันได้122แรงม้า พอติดแก๊สก็เหลือ120คือม้าหายไป2ตัวเอง ก็เลยความเป็นจริงถ้าคิดเป็นอัตราเฉลี่ยไม่ถึง 2% ผมจับอาการนี้ไม่ได้หรอกผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่แตกต่างผมแยกไม่ออกเอางี้ดีกว่าก็เท่าที่อ่านรายละเอียดมาก่อนนะครับผมก็หาข้อมูลมานิดนึงว่าแบรนด์เนี้ยมาจากเยอรมันนะครับผมโดยปกติแล้วอ่ะพวกสินค้าอะไรที่มันมาจากเยอรมันก็ค่อนข้างจะมีคุณภาพอยู่แล้วครับผม
ถ้ายังไงก็ฝากพี่เก็บ feeling ค่ะ หลังจากที่เปลี่ยนถ่ายไปแล้วว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
RAVENOL, the lifeblood of your car.